เคยเห็นปัจจุบานแท็กซี่เตรียมสีมาอยู่บ่โอ้ยนั่นเองเอ้าฝรั่งกับมาโอ้ฝรั่งมากันดรอเอ้ยอยาบ้านั่นยาสีแล้วพี่เอ้ยมาสามาสวยจักหน่อยหน้าคือตาเห็นนี่ละไอ,อามันก็บอกลาบุ<อ>สวยดอกนนเี่ยแล้วเราบอกง,งานแต่งงานลูกสาวะสร้างหัวมันจะไปทำง,ง,<อ>ง,งานแล้วก็สร้างหัวมันซ่องห้าอันตีของนั่งข้ามกันด้วยมาสวยกับเสียวซ่องอยู่บ่พี่มาเมืองกับไต้ฝ่เอา จะถือไว้ดนถือไว้ดนกูถือว่ายืมคิดดอกได้หรอมเฝ้าเพาะน้ำเล่าซะสามารถรวยวันมันสิบริษีเสียเงินั่นมันบเปล่าเอาสั่นพอน้ำหุ้ยบาทเดียวอย่าหยอกน้องเอามาไม่หยอกอีพอปวดตัวมาซ่องไหมซ่องซีกิมไม่แห้งห่อละไปซีกิมแห้งเอาเงินหาลอยขึ้นหนึ่งตัวใส่ซ่องแต่ว่าหาลอยเสียไฟไมากินขัวกูจีนี่บ่อไอเดี๋ยวบอกแห้งหลายอย่างไอฝรั่งเขาใส่ใส่ฝรั่งโอ้สวัสดี กำลังจะไหนม่าคือจังโง่บ้านห้องสัตว์แถววะมาอยู่ไทยโดนโอนสัญชาติแล้วพี่ที่ซ้อนน้ำกันกับแท็กซี่บานเดียวนี่คนละห้าสิบตังค์ฝรั่งขี่ที่ <laughs> อเมริกรันแค่มันดีเดียวได้คนละห้าสิบตังค์อ่ะคันมิเรียนห้าสิบจีวอกุนละสลึงหมดเลยเดีดวยวเียวเอาลูกเต่าเราเคยแทนที่สินคินลาบงววังงขวงขัวไก่จังใดจังขัวแมงกินนูนขัวกูจีฝรั่งจมกรเป็น <laughs> บ้านคอยบ่เคยกิน ก็เจ้าสิกินยังไนกินปลาแดงฝรั่งก็จินปลาแดงห้วยคอยก็ข้นบ้านเฮานี่เนาะห่วยก็เนี่ะว่าเขาเป็นฝรั่งของกันเน่าลงแล้วพูดอะไรแม่นหรอวะตัวหนาเกี้ยงหนามืดตัวเท่านี่ก็ได้เถากำนั่นเตี๋ยขี่ตัวขวบเบื้องหนาที่แรกมันมาเป็นฝรั่งกันยังวะแม่นไฟหรือพี่ไฟไฟใสหนี่คนบันทอนบันนุ่นเนี่ยแปลว่าเมียอยู่บันโคกองเอาเพื่อเพ่นแนี่ยผูลักไปจือได้เหมือนเจ้าไข่อยผูกแขนมันยี่สิบบาท ต้นขากลับขอมันหาสิปบวเอาไหนมมีคารถเลยไปเอากำไรอเดียวต่ปนักัยังบวดใส่คารถกรขาขืนลังค้าเลยวมากตูดรถทำา่ทาเป็นแอดรถหอเลสงโแน่เดียวฉีลายหนึ่งอายคนแน่จออายให้ถามเน่ยเกิดมาจะหน่อยเท่าไงในชีวิตนี้เคยอายคัก มีบ่มันเคยมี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 อใส่ลพี่นอนยู่หน้าขอยไนกคุมไนกคุมนกคุมหน้าขอยจะได้ไปหลยกอดอกเรียบันวะมาบันเดยอ้ยคนเสิซิ่งใหางเขาอย่ามันหล่นซิ่งเอายังห่างหางไเขียวเายังห่างก็เลีวแหสิบสองศอกไปห่างบ้ยคือปวดใช่ะครึ่งแห่สิบสองศอกออกดีดีแล้วไปตะกัดเคาะปุ่มจิกปุ่มหังแตกวุ่มพลกมันเขาซาเนี่ยก็มือกวดต้อนต้อนหนุเขาหน่มเขาตุ่มตีนแห สะโพว่านกขุมมันจะเรื่งมือแท้มือตุ่มเขาตุ่มเข,เขไ,ไหขนี่มวะเขาตาตีเบอร์ไก,ลกล่ก็หนกขุมเจ้ามันต่างก,กันไห้จ้ะนี่เราข่อยไอ้ตาไลา่ขาไก่เจ้าของโอ้ตั้งแต่เป็ดเป็นเห็นขอยขาไก่หน่อยมันก็ยา่านข่อยขามันคือกันไงเครื่องท่วงทั้งแรงหนีไงแลงนีท่วงยังไงตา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 หลอดหัวไปเลยสู้เมย์ไก่ยังไงฮะเม่ไก่ดาข่อยจักเสียงขึ้นเสียงลงล่างไรล่ะบักบักบักขาบัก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 ขา ไปม่วงหัวควันข่พยจัท์ัหัวทั้งฟอนวกตึงวกตึงทัตีปองน้ำมีเป็ดเทพมัตัมันเลตนข่เฝ้าแล่นไปบอกมูบอกว่าจากไหนโอ้มันว่ายะปากยาปากว่าสันแล่นกัแรล่นส่าส่ันดิลโอ้ยอ้ยแกเขี่ยดอยน่ใน้ามันยังขีดเดียดไข่อย่ขีดเดียดจ้าไหนอ้หักไสข่ไหมหักจ้าไหนแอะแอะโอเขียดจะหน้า ซุ้มนึงกัดแข้วสักค่อยพวดพวดอยู่หันยังไงโอ้ยเศร้าเนี่ยทาพี่บ้า <c oughs> เขาก็ำ้องไปตามสัสสาว่าซิงน้อเจ้าเลิศเป็นบ้าไรผู้ปทันทัวร์จีบทัวร์เดียนเจ้าน่ะขาไก่หน่อยไรคืดมากซื่อๆหรออกปกติมันห้องธรรมดาห้องธรรมดามันห้องสองัสง้นมันมาเ,มเลี้ยงขายเฉียดขายอย่างนี้เดียวว่าเลี้ยงไปตาอ,อายโดยไหนนะขาไก่บ่อผมตกเต้เสยู่เนี่ยคืดจากอายจากเม็ดบ่อเนี่ยโอ้เจะาเได้เขาก็รังนิยมกันเต๋อเบิ้งเน๋าเบิ้งดพี่เหั่นาเบิ้ง คือตัวเราพี่ยาตะลึงต oui, ีน้องคือขัดคือผู้ใดผู้เจ้าบ้านคือพี <head salaries> <Young> uh ่บ huh. ้านะเท้าอยู่สมเท้าโบเบงสังขารจากของส่งจังสี่เด็กหน่อยเขาเหตุรถราในผู้เชี่บ้านถ้าฝรันล่างคนยังมาพ่อเขาเสียทวงมาจังไหนฝ่ายหนี่งโอ้เท่าเซเพม่นอางบัด ไปโจกทรงเลยเนี่ยเอาหวีมาผู้ใดจังสีปากเฮ็ดน้ำส่งเล็กๆหน่อยตัวนั้นเผาเ่ราะแห้งเหรอสิมาเฮ็ดอยู่หวีขึ้นมันกายย่ำเนาะที่ไอเอ้ยเจ้าหนุนบิังสังขารในของนี่น้ำสมัยน้ำเขาเลยละไม่ไอ่ไอ่ไอ่หะ n g ขาสกคนจังหวีกะลาหวีผมิเลยเขาเขาเฮ้ยยังมาหนึ่งโรงพยาบาลแท็กซี่มันบอกง g ขาโอ้ยง g ขาหวีพูนโอ้ยเแ่าสายปลาเอ้ย สะโพเราหยาดเมียเรามาอ้อนหมองแจงสี่เมี่ยก็เพราละเอียดไว้ว่างะยังกับนี่จับมาขาของขันยับษ์ไปขายของเขามันทีแตกมันมัแมนทา้งที่ท่านถึงออกอ่ะเฮ้ยใส่ตาบี้ใส่ป all wai, wa ีเต er. wow. <squishy? S 1> ียงแถวบูล <ap> ่ะง <t> ับได้บ <noise> ญ <Movie> ่บ <t> ังหูยักษ์ไม่ป้าสีเจ้าดีร้านจาเหลียวบังพืน ไปช่วงเจ้าเดี่ยเดี๋ยวเนกลัวมึงช่วงพูดเสียหอกลัมึงกูเนี่ยต้องกันเมื่อไรว่านี้เห็นคักเดี๋ยวนี้ละไอยู่ปาโัวผมทั้งหน้าผากแม่คือหนาจังปังเดี๋ยวปางจากหน้าผากหอนงอนเห็นมัดบ่อปองใสจังสันล่ะผู้ใหญ่บ้านเขากับพ่อปี๊ดบําบางไอเอ้ยจะไปซ่าเขาต่ออุ้ยไอจาไปนอนอยู่จังไหนจังงห้งัวเหยียบหัวเจ้าคักเนี่ย ลักษณะที่ไอ่เจ้าพ่กหูเมื่อนี่เหยียบตีนเดียวโดดหนีมันมตื่นอ่ะโอ้ยมันองหยาบปรมึนปานเด้อหัวหยาบก็ะติบ่อุ้ยบ่อืออยู่เนาะฮะว่าไอ้ไอ้ไส้ทุดทิบทุดเหี้เห็นห้อยง้ติดหัวว่าะัะน oh, ั้นห <and goodness> ้าฟารั่งเขาเห็นกระจีถั่ววางเลยนี่โอ้คนหัวล้านมาเออตรงๆจังจากมันกำบ่เปี่ยงตาเพ็ดวัดมขาอกมันแล้วเลยคนหัวล้านล้านมั่งล้านมีเออล้านเศรษฐีแมนล้านขี่ที ลงไยคือวางกันปะ <c oughs> เอาลูกเคยขันบ่อขางว่วนแกงปลาซุปพี่น้องกินก็นไข้เวทพ่หอหายากเสียด้ยน้องมันมาสิอสียากพี่นั่ตลาดขันค้นโบขี่เหนียวอ่ะก็ไปแต่เดือดเดือดพวน,นี้ล่ะไปแต่เดือดซอาายแห่งใดถือได้ถือก็เพราะเป็นตะแกงปลาซุปเนี่ยซุปไหนปลาตงกโก้นั่นบางทีละ่ะเสี่ยวปลาตงโก้มาแกงซุปพี่น้องกินนะเจ้าจะไปเบ้าใส่จักเทียเรือไอยมันมั่นเม่นปลาเพื่อนใกล้ทงโก้จริปลาเนี่ยมันมีเนื้อโอ้ยถ่บปอบเอ้ยกูปลาหน้าหนามมันสีอตืด้บวตี เคยกินอยู่ไสไปกินกุ้งเต้นอยู่หาดคู่เดือกเขาว่าขั้นอยากเสียบจะไปสร้างป่าเผาจะไปสร้างแนวอื่นสร้างกุ้งเต้นหรอเขาบอกนี่พ่อเดือกนี่เราอยู่หาดคู่เดือกจังหวัดอุบลรีนี่ดีว่ากุ้งสดๆเขาปรุงมาให้เลยกุ้งเต้นเนี่ยประจานงุ้มใส่ตัวประจานงุ้มมันว่างใส่ผระเขาเปิดจานออก เต้นสมซืียพอเหลือให้ถวยจักโตแต่นอนก็จะถวยนะเอ็มบ่เขาอยู่ตาออกสาสตร์ก็ไม่ายเลยแล้วกูจักสิกินตัวอะไรก่อนเจ๊กจะได้กินได้ป่ะนี่โอ้ยพักก็โดนน้ำครัตุ้มใส้เมื่อที่ได้มาเลยวุ้ยบอส่วนน้องไปนน้ำเลยเนาะตัวไหนมันไปไกลเนี่ยกยื้อจับตัวนั้นไว้ก่อนว่าเหยื้อจับสองสามตัวหนวดมันจุ่มกันดีๆก็ล่างเดี่ยวคอปากมันทีกันเข่าัวเข่าตาของเน่วแตกโอ้ยต้องน้ำอะไรกินโอ้กินยากเลยวุ้ยโอ้ยมันกินยากไอ้กุ้งเตน ไปบ้านน้องน้องสิผ้ากินปลาเด็ดเลยโอผมหรือห้องเรื่องไหนกันไรเป็นจะสร้างแต่คนเพียอยังกะโหอยู่โอ้ยกูจะไปเห็นต่อมันอยู่กับลูกกับเมียเด็กอ่างค่ำกลางคืนมันอยู่จากไหนนาะเป็นยังไงฮิเศร้าไปถือหมอนก็จะโห่เศร้าไปพองม่วงก็จะโห่เพื่อนใกล้ๆเขาก็จะหูเหมือนกั็หูยังแล้วเฮือนหลังนั้นถอดเทียนแล้ว เที่ยงเที่จะห่วงเทียน,ยน,ยนพี่บา่ากเทียนเทียนเลียมบาย <laughs> วานปวนถึงใจพวนหวัว <laughs> ว่าแต่ววอกวัาปอกเอ้ยมันมาเมนเหลียงอื้อนี่อ่าที่ข่อยโฮใแห้งหแง่งนั่น เอาฝ่ายละสิผ้าไปกินปลาเต้นมันสิบัวกินยากที <c oughs> มันกินบัวยากเด้จอยโอ้อาปลาก,กุ้งก้วงบ่เฮาเตรียมบักพริกข,าข้าวคัว่วหัวหอมเครื่องลาบเครื่องก้อยเฮานี่แล้วล่ะ,<ม>ะไปหอดฟังสาเฮาเทพบึ้มลงกหลดบุ้ง <ไว S 1> ในสาเลยเอออุ้ยปลากะบิเต้นไม่เฮากินมาหนี่มันสิเต้นขึ้นมาอีพอกินอยู่ทั่วเต็บจังไดลนล่ะเฮานี่แล้วล่ะเต้นลงไปงมกินโลดโอ้ข้าลูกพาเมี่ยงไปเด้อแ่ยวโยนหลวงเด้อลงก่อนเด้ออ๋อิ่งสิเอิ้นผูกไปเอียบต้นเบียบมอดดูเบีาบขวางกระสันเอาย บม่โม่มันใจกูบม่เป็นตะไปน้ำมอนดอกมันมันใจเกมี่ยวปลามัดมาก่อให้ทุกินโอ้ปลามัดมันก็ตัวดำๆไล่ๆดอกเนาะปลาซิวนี่มีหลายประเภทิดนะจอยประเพลิดแน่ไฟมันมีปลาซิวอ้าปลาชิวอ้าปลาซิวหน้าปลาซิวหางแดงปลาซิวหางแดงปลาซิวหัวงอปลาชิวหัวงอปลาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไรเอ้ามักซุ่มไหนมักซุ่มจังกัมปันนี่มีบ่ครับมีบ่ครับมี เขาไรว no? <to> ัตนาวดอันน nice. ั้นปลาเป่าตัวปล่อยเปลี่ยนมันมันเป็นแนื้อยเลยเนาะเด็ดปลาแดยอันนั้นโอ้ยอ้ายมันบอกใส่ข่อยปลาซิวหัวงอกันว่ามันมีบอกปลาซิวหัวงอกโอ้ใส่เขาจริบอกเลยบอกใส่เด้มันมีลียุสาข่อยชบลบอยู่เนี่มือเส้าอ่ะตัวมันลายมันลายมีอยู่พี่มะขาวหลากเขาว่ะเสวะมันไอ้จ้อยมันมีปลาซิวอ้าวปลาซิวหน้าปลาซิวหางแดงปลาซิวหัวงอกปลาซิวตาตีบมวนน้องมวนมวนก็เจ้าบอกข้าใจได้เด้อจะให้กูเอานี่ใส่ก็มาใส่เดี๋ยวไฟกูมันจะลืมทักเลยเดาไปเด ไปเอาไฟมันมีอยู่บ่ปลาซิวตาตีบนี่มันตัวน้อยตาน้อยแล้วเอินปลาซิวตาตีบเส้นเด้เดนอย่นเป็นมันสิมีฮอดปลาซิวหัวเรือนบ่เลยว่าเอ้ปลาซิวหัวเรืนอ,รอรนมันกินเบ็ดบ่เอ้ตัวใหญ่บ่อ้ายปลาซิวหัวเรือนไงก็ปลาบักแปบทอคำปั่นบ่ว้ามันก็ไรอย่างมันบ่มีดอกปลาซิวหัวเรือนมันติดด่างมากห่ดเศ้านี่ติ๊กเอบ่มี คอยยู่ออกลูกคอยช่วงก้อนเลยพ่อปลาซิวตัวนี้คือหัวเลือนว่ะเห็นด้วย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 เขาขังกระดีเถอะเนาะห่าหนาจะยู่เด้องเถอเนาะดึงออกมันกอกข้างเราบันเอิญปลาซิวข้างเหยเอาไอ้หน้าบะมีเราปลาซิวห้างเน่าเน่ะเราบอกใส่คนหรือแถวี่าบอกมีผัวบอกใส่เรามาบอกใส่โตสัวอะไรเว้ยปไปหาจอยไปกินก้อยปลาซิวใส่หมดแดงผงขอยยุ่ยแซ่บเมาส่วนหลาเวาเลี้ยงก้อยปลาซิวอาจจะมันเค็ดเป็นหลาไว้แซ่บดม จะไปโทษปลาซิ่วถอยจอยโทษซะสิโทษไฟเอ้ยโทเห็ดอาหารบ่สะอาดซื่อๆโอ้ยขาวจุ่นพูนหมอน่นผู้เห็ดน่ะมันขาวอยู่ทั้งสูบยาทั้งเห็ดที่ยาเฮใส่นั่งอยู่ในกินมันเสียท่องเข้าใจวะท่องแง่งอยู่ดิลละเนี่ย คนละเสียเสียภายในคนบนระวังการอยู่การกินกินสุรุ่ยสุร่ายคองทีพยองดายยัไปหากิน่ถ้าดีๆย um> ่าปากันไปหากินก้อยปูก้อยปลามันเป็นบรรยากาศใบไม้ทับถ้ามีอายุสั้นมาลุ้นลอยร่ซอยกันแมนน่ายแม่นเพราะว่านุ่มพวกเจ้าซื้อดอกเลี้ยงลาบเลี้ยงก้อยมุกข่อยบ่กินแต่เราข่อยกบกินแต่ยาข่อยกบสูบก็ผสมกับสุกกระเพาะเพราแข็งแรงโอ้เจ้ากินแต่สุกๆไวเฮ้ยแต่ต้มห้องต้มแล้วๆคอยมาหมกตะก้อนกังกินเด้เลย ข้อนี่เขาบอกฟังต้นมาเมนหัวขวอนเพิ่นอนามัยหลายเป็นโรคพยาบาลยางเป็นเลยเขาถอดข่อแล้วบอกข่อยเสื้อผู้ถอดบอผู้ถอดเพิ่นบอกเพิ่นสอนจะไปหากินดิบกินได้เลยลูกเอ้ยอายุมันเพิ่นยื่นกว่า่นว่าพผู้ถาเจ้าบอกเอาพ่อเถอดเจ้ามาดีแท้พี่ดีละบัดผู้ถอดไข่ไม่เป็นตะตีปากดีแท้ กูจะไปบอกเจ้าสัตว์ไ่ยอมไบาปได้หมองนี่บาปเ้ยให้มันชี้เกียนสู้ยามาพุ่นบาปมันนะไปย้อนเจ้าดะเทาตาทัวย้อนห้น้องให้นุ่งไปเป็นลูกเขยพราะเทาสู้ลูกสาวลาหน้าหลายตัวน้องหน้าเดียรเดียวกับหน้าพี่ไปเป็นมูไอ้เนี่ยพ่นว่าหน้าหลายีลตัวหรอมันหลายอยูหน้าลูกสาวก็ดีพราะเสาพราะเทานั่นตื่นั่นตื่นเ้ามาหนาอยู่คือหนาหมูนี่แมอมองไม่เล่าเจ็บท้องเด้อมันจะเจ็บตายมันสืมือแท้เดี๋ยวนี้จมเ้าจมเล่น ปันไดกับบ้าเฮาบ่าเห็ดตื่นสวยกับบ้าเฮาตื่นเศร้าเดี่ยหาเนวุ้จมอ่ะต,ตื่นเด็กปันไดสั่นสีส่โมงเศร้าโคดอ๊าเป็นลูกเขยคนคือบุรุษแต่เด็กมันบ่อหูเม่อไม่เอาพ่หูเม่าคือบ่าสื่อได้กาปุ๊กมาตั้งปุ๊กไหมเขาสื่อไม่ตัวลักตั้งอยู่บ่ลักตั้งปุ๊กอยู่บ่ลักปุ๊กแล้วลูกอยู่บ่ล,ลักลูกไปหน้าลูกปิดไว้นอนต่ออย่างตัว บ่อย่าเปรี้ยตีโงล้างอะบุญหัวเราเด้องอะไรนี่พ่อเป็นจะสร้างสะพอบตัวเงยเปยงมันอายฮอดพ่อออกมาฝากคนนี้เนอก็พูดแล้วเป็นเคยคนแท่นทีตีเตื่นเด็กลูกเสมั่นแข็งกับระเป๋าเทนีไงไหมมัน้ำไปจ่าตีปากที่ก้อมันเป็นบาปมันบ่บาปมันเป็นพ่อใครอะไช่พ่อเมียก็คือพ่อเฮาต้องให้เกียรติเคารพเพิ่น ท่นเป็นผู้เถาท้ำคุณมาก่อนเลี้ยงลูกล้านใน้ง่ย้อนเสมอหนาพตาแมนเป็นเลี้ยงเข้าใง่เล้วเขาต้องเลี้ยงเพิ่นแทนคุณอุดหนุนการงานเปลี่ยนมือแท่นทานดำลงว้วงตระกูลพอแม่ประพฤติดีแท่ท้องเสด็จสืบมุ่นตัวคนวัน้สิบขวอยแต่น้ามุ่นน้ำกระเจ้าพตื่นเด็กลูกสให้เขาจีปันให้หาตัวจีบตัวเด่นทำก้มดีไปเลยตกหนาบะไรตกไฟบ่ใหม่จะไปถือสมถือสาผู้เ่าฟังแต่ว่าผู้เถาใจเบาเขียดไงใจดี่อบกไฟใใจห้ทอบักแม่นล้วอกขอออกกกินนนนน่่่ททีีีดมืเเาา้็็ปไน ก็เป่้าพวเเดียวนี้มันคือหายจังสันไอ้พ่อจอยจอยห้อเขาแปรแปรแม่นลูกเคยเห็นจิตใจเขาว่าโทรลูกไส้นอนเบิองเห็นเงินหนาดำเห็นข้ามหนาเศราเห็นเขายากได้ไยพี่กายพิษกันครับคข่แม่เป็นอย่างไรตากน้าหน้าไวยเจ้าคือหูยิงคุยกันอยู่บัดสิย่างนี้เจะาดำออกจกทางกันแท้ไข่ยังเราพังยงกูจิลักน้าหน้ามึงละวันนีโอ้ตรงๆเลอยเร่ยนีย าก็จะไอแล้ว ah, ว so hey, ่าสันตาไออาศัยไฟฟงมุด้ลยเพ่อใหญ่นี่ว่าคิดแบบนี้นโปพ่อใจเว้ยาเหมือนเหน็บติ่งกันพูดว่าน้ำหอดเถียงหมดแล้วคุยกับพ่อใหญ่นี่มาลูุเลี้ยงกันแล้เลี้ยงขึ้นเครื่องเถียงบังลั่นก่อยวันเสียไปสองห้าลักบังลั่นก่อยไปเต็มเถียงหน้าเราอยู่เนี่ยเจ้าคือจื่อได้ว่าของเจ้าของเดิมไปเขียนซื้อใคอยไว้ตเปตะปูขีด อักษรย่อนอ,นอหนูตัวเดียวก็บไม้ถึงซื้อข่อยเก๋วเลยด่าข่อยด่าเลย,ว,ยว่าข่อยเป็นเถียงเจ้าออของออเป็นลูกขอยคนมึงยังมาเถียงเจ้าออของเด้อป่ะสำหรับพันว่าบังลั่นมึงมันสมัยเสิมาอยู่เถียงหน้ากูพะนะเอา้ามันมาเป็นเถียงได้ไงก็นี่เด้ซื้อลั่น,นนอหนงในเด้เขาว่าสำหรับบ้ามากกว่ามีแต่นอหนงหรือนอสู้กับเสมาบุม้มดวนี่โอ้ยจาเสมีนอสู้ต่อภาษาบ้านได้ไนี่ยจนข่อยอยากไอเอาบังลั่นเจ้าของขึ้นไงตอวลั่นเอออยู่กับสู้ซะไปว่า ไปเฮ็ดเอาไม้ก็ได้ดอกออกอบไพ่บือส์ยากหยากรัตน์โหนะบังรันบัดวอลงคนบ่เอาอ,เอ,อ,เอ,อางสิลงกศินาน่ามัเป็นช่งีร่<ง>ี่การเลี้ยงตะแหกมันบออ่ขยานจะคอยไปเลี้ยงก้อนพระว่าหน้าเดียนเดียวกันเพ่นไปเต็มเต็มเดืกดเดือดนได้เสียมไปปั๊บซักไปททั้งแท้ผ้าหวานปลาข้าวเปเดียวนี้ไอ้เส้พามาบันไคว่างสไปตองอื่นแม่ตอนนี้เจ้าทีู่มั่านเจ้าให้เจ้าหน้าปีนี่คอเลี้ยงคอยเกี่ยก้อนก้อนสิลฮ็ดิน่าคอยฝ่าฝนตกถูกตองตามฤดูกาาาหห้้ตกก่แงงนนนขืัมา ดำเสียมซักวันเห็นงวยฟาดกังอนเป้อกันตกทั่วกันเราไม่จังได้เฮ็ดน้ากันเนาะโอ้มันคือว่าจังสั่นเป็นวันแต่แหกขู่กังอนบนตีคนปากบ่ขอดเมนแม่เมนคือเมื่อกี้เราเอาง้อไปล่าไปใต้ห้มบกกันย่างไปโจมไอเทวดาเป็นบาดว่าเทวดาประซังประซังเจ้าไหนบวกต้นบกต้นไงพอดมากทอโป้มือมันบวกเกิงกันมันบวกต้นเคียวซ้ำหนีก้อยหมากซ้ำคุกเข่าหนีเพน่ะขี้ไร่ปนามาเรียงง้อปักสู้ที่เป็นดอกเทวดาผาดวัวไปเถียงเป็นเทวดาโน่บวกกับล้นไปกังอนเปาะ้ออเทอาส ท่านเองบอกพวกนุ้ยไงสมักต้นบอกสู้ตายย้อนนุ้ยขักคักมาสั่งยานตายแถวดแถวนอสู้สู้ยางสู้มั่นมันจมเปลี่นไปแล้วก็ยานตายอยู่เลยวะยน้อเห็นคนจมมาเป็นแต่ขอยเห็นมานี่นี่เจ้าพอเถาเอาจ้อยว่ะพอจ้างไปดีก็หรอกไอ้เดียบันเนี่ยดีเถียงพี่โว้ยลูกผมหงอกให้ลูกเขยเสือยุ่เลยยพอเถาก็ลูกเขยเนี่ยลูกผมหงายกันปันเซียวกันปันเนี่ยเขาปอบเอ้ยมันบนพอเถาเล่าไอ้ไงลูกตัวนั้นพี่ชายก่อยตัวไอ้เสี้ยงเติม เพราะว่าธรรมะสิลึ่งกันได้เพาว่าเอาเจ้าได้เมียคนบ้านใดสันเอาเอาสิได้เมียท่างเลยสันใดเมียสิไม่อยู่แล้วอายสิเนาะแต่ลุงหลัวลงหลุดนะโอ้ยเถ้าตาตีบเ่ามากจริงๆเถ้าหลงหนาหลังจังโอ้ยเจ้ากบวชโดนพูดไว้ล่ะโดนมาได้ดียี่สิบปั้นามโอ้บวชเป็นจานตัวสนามเป็นเสี้ยงโอ้ยวันนี้พระที่ดูนี่บวชเป็นเนื่นเถ่าคือสีพระมันหลายปวดปะนะเอาสีเนื่นนะคนนั้ดื้อดื้อคนนีดื้อคนไหนเจ๊คือตอนติแก้เขาแข็นคนรถอ่อนต้อนอ่อนต้อนเนี่ย ยุคนั้นดื้อเกินเน้นจอยไปบ่มีโอ้ยขา่อขวายบุเดรขั้นบ่ได้อุ้มมันสมัติที่หนีแคเนี่ยเฮ็จตุไรล่ะหลักเป็ดหลักไก่คนมืดเท่านั้นกังทำกลางคืนเนี่ยโอ้ยเอากระสอบไปต้มไปปอกประตูเขาอ่ะนะเอาการหุงไปเป่าทั้งปุ่นเป่าแก่ข่อไก่มันก็แตกพุ่งหมูที่ละเป็ดตะไก่อะคนนี้สอบตุ้มดีๆแบบพุ่นไปนั่งขายอยู่ตลาดหรมพายังห้อยห้อยู่ปุ่นล่องท่ายี่ปุ่นล่องจงลงทาถอดกินมันเข่าบันี ลักยำมไส้ข้นบาดิไส no oh, ้ผู้ใดมามันอย่าไปเปย์ฝ ah ่าลงกลางป้าเขาโอ้มื่เป็นตบาบแทนแค่นี้ขี่กาบมมีมังสีเกิดกิตะแรงงาปลุงยู่ตังเหี่ยมันไอ้เจ้าตายมาแน่ทนายบอกเพื่อนข้นมาสันเป็นท่างคิยงนิ่งปลาหนูคนหน่อยคนหลายเจ้าะกัดเบิงในไอ้ข่อยกระยากไอเป็นตัวพี่เอ้ยจะว่าเป็นยังไงขันขันนี่เนาะโอ้ยผมได้บอกเลี้ยงขี่กาคอยจักเม็ดเลยว่างั้นไหมโบน้ำหัวยามันอกขคนป่าพวกขอม บอกเพราเศราจังเดียวคุณยายบ้านครับอันพี่เลี้ยงเป็ดท่านหนึ่งแม่ล่ะว่าส,สิภา,ก,ากันขายใครขัดข,ขัดไงเก่งมามันกับ่ัวภากันใครมันคือบ่ใครพี่มีแต่เป็ดผู๋วัยพ,<ม>พูดได้ว่าเป็ดผู๋ใครให้เน,นี่ยนื้อปลาไปซื้อเป็ดแม่เว้ยถือต้มตไดยถามคนตะกอนผูนน้กระเจ้าหามากกว่าถามคนตะกอนถามอยู่มันมีเป็ดแม่บ่ละละอ้าวเพราะไงคนที่ซื้อก็ซื้อรสเป็ดแมลือมึดจ่ายเงินกันเลยเขาก็ยังบอกยังไปจ่ายเงินอยู่เขาบอกชี้ใส่เขาก็ยังมาเป็ดแม่ืมึดเพราะไงกระนั้นตัวล่ะมันเหลือแต่เป็ดผู๋เท่านัน